สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องหลายๆคน สวัสดีตอน เช้านะครับ ตอนเช้าเช้าๆมื้อนี้นะครับ มาเลี้ยงงัวนะครับเด้อเอางัวมาลามนี่ครับผูกงัวไว้ให้มันกินฟางเขานี่ครับ กินหญ้าใน ที่เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับลูกเขา นี่ครับงัวผม สถานที่เลี้ยงงัว นี่คือ แปลง หน้าที่เพิ่นเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับเป็น หน้าข้าวสามเดือนนะครับ ก็มีลูกเขา เกิดออกมา ที่ลูกเขามันเกิดเพราะว่าดินมันซุ่มนะครับดินมีความชื้น นี่ครับ ดินมีความชื้นก็ หญ้าก็เกิดนะครับมีหญ้ามีลูกเขา ให้งัวกินนะครับ ให้นกกิน ดีมากเลยนะครับ ปีปีที่แล้วดินแห้งนะครับ แถวแถวนี้นะครับแปลงนี้นะครับแถวนี้ ดินแห้งเกี่ยวเขาออก หญ้าไม่มีเลย ขาดยาให้งัวให้ควายนะครับ นี่คือแปลงหน้าข้าวเจ้า ข้าวเจ้าสิบ ห้า แต่ช่วงนี้ใกล้จะพ่อเกี่ยวแล้วครับหลายๆคน อาจจะเริ่มเกี่ยวแล้วนะครับข้าวเจ้า ข้าวเจ้า โอ้ห่วงไงครับ ตาซีอ่อน นี่ครับใหญ่มากใหญ่จริงๆนะครับทุกคน นี่ ข้าวเจ้าปีนี้ผมคิดว่าจะราคาดีนะครับ เพราะว่าข้าวเจ้าพระท่านออกนะครับพระท่านมีราคา ออกมานะครับส่วนข้าวเหนียว ปีนี้นะครับข้าวกลาง ราคาดีนะครับ พี่น้องหลายๆคนขายข้าวก็ได้เงินใส่น้ำขายข้าวแล้วครับ หน้าข้าวหว่านนะครับ ห่วงหน่อยห่วงใหญ่บ่เท่ากัน ไม่เหมือน หน้าปักดำนะครับหน้าปักดำ บาง พื้นที่นะครับ สุก บ่พร้อมกันนะครับ สุกหน่อยสุกหลาย นี่ครับคือแปลงนี่เพิ่นหว่าน ขอบข้างหน้าจะสุกก่อนนะครับ ตรงกลางจะสุก ละละ สุกที่หลัง ต้นเขาของผมสูงท่วมหัว ล่มนะครับสุกแล้วมันจังล่มก็บ่เป็นหยังนะครับมันล่ม มันสุกแล้วมันจังล่ม ปีนี้ข้าวเจ้าของผมงามเป็นพิเศษนะครับ ต้องเบิ่งว่า เก็บเกี่ยวแล้วผมจะได้ข้าวจักกระสอบ เดี๋ยวผมจะ ลงคลิป ให้พี่น้องหลายๆคนรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องโชคมนนะครับ ตรงข้ามกันนี่เป็นข้าวเหนียวนี่คือข้าวเหนียวข้าวกขอเตี้ย กำลังจะสุกนะครับ ข้าวเหนียวกขอเตี้ยนี่จะสุกก่อนนะครับ ส่วนข้าวสูงกขอสูงกขอหก สุกสุดท้ายหมู่นะครับ ข้าวกขอเตี้ยนี่ก็ งามเหมือนกันนะครับนี่เป็นหน้าข้าวหวานเพิ่นหวานเอาแต่ว่าเป็นข้าวปนข้าวปนกันหลายครับ น่าจะปนกขอสูงนะครับ ข้าวสูงข้าวเตี้ย แปลงนี่เพื่อจะใส่ไว้กินนะครับ บ่ได้ขาย ส่วนแปลงข้าวเจ้าเมื่อกี้นี่ เพื่อก็ ขาย ข้าวเจ้าขายจะได้ราคาดีกว่าข้าวเหนียว ส่วนข้าวเจ้าของผมนะครับ ก็ใกล้สุกแล้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคน ไปรับชมเบิ่ง ฝนตกครับเมื่อวานนี่ตกปกแปกปกแปกฝนตกยิบ ตกบ่แห้งนะครับพอดีเย็นๆนะครับหนาวหนาว อากาศเป็นหนาวหนาวนะครับ นี่ครับ แปลงนาข้าวเจ้าของผม บอกครับ จะสุก เหลืองแล้ว นี่ครับ อันนี้ก็คอสูงนะครับมันปนนะครับเพราะว่าเป็นตะกร้า แปลงนี้ตกกล้านะครับ ตกกล้าข้าวก็ขอสูงมันเลยปนปนมานี่ครับนี่ ตอนเกี่ยวรถเกี่ยวนี่เกี่ยวเบิดแล้วครับ ยกเว้นเกี่ยวเอาไปเห็ดข้าวเมาได้พี่น้องนะ อืมพอดีเห็ดข้าวเมานะครับเอาไปตำตำตำเห็ดข้าวเมา นี่ครับ ใกล้สุกหลายแล้วนะครับผมว่าอีกบ่กี่วันนะครับ ก็ได้เก็บเกี่ยว นาข้าว หนูนะครับเจอปัญหาหนูนกครับ มากินข้าว ขัดผู้ใดเก็บเกี่ยว ช้านะครับ นี่ครับล่าช้า ปัญหานกหนู หนูหลายครับ ชาวบ้านผมหนูหน้า หนูหน่อยหนูทองขาว หนูใหญ่ครับหนูใหญ่หนูพุก ไม่ค่อยมีครับ เพราะว่า พี่น้องหลายๆคนก็ใส่บ่วงนะครับใส่บ่วงดักหนู กินไปน้ำเนี้ยก็เบิดไปน้ำเนี้ยนะครับออกลูกแพร่ บ่ทันนะครับส่วนหนูทองขาวหนูหน่อย บ่อึดครับ แถวบ้าน ว่าอยู่บ้านไผ อยู่พื้นที่ใดหนูนี่บ่อึดนะครับ หน้าข้าว ข้าวเจ้านี่ผมลงไปนี่สูงมิดหัวนะครับ เดินอยู่บนคันนาอยู่ว่านบ่สูงนะครับคันนาผมสูงนะครับ ก็เลย บ่มิดหัว ลงไปนี่ก็มิดหัวเลยล่ะครับ กระล่มนะครับเป็นยำๆครับ แปลงหน้าเขาของผมผมลงคลิปตั้งแต่ตอนตกกานะครับ จนปักดำ นี่ครับ จนจะเก็บเกี่ยวสุดท้ายนะครับ สี่เดือนห้าเดือนครับผมลงคลิป ปัจจุบันนี้ก็จะสุก หมดแล้ว จะได้เก็บเกี่ยวนะครับ ปีนี้ผมจะได้เข่าหลายนะปีที่แล้วนี่ หว่านเอาเจอปัญหาได้เข่าหน่อย อยากก็เกิดนะครับดินก็บ่ดี ผมหลังจากที่ผมปรับปรุงดินแล้ว ต้นเขาผมก็งามอุดมสมบูรณ์นะครับโอ้โหร่วงเขาก็ใหญ่ นี่ครับข้าวเจ้า จะได้หลายกระสอบเลยนะครับ ส่วนข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวหลังจากที่ผมสูบน้ำออก หมดแล้วนะครับ นี่ดินก็เริ่มกำเริ่มแห้งนะครับ ต้องสูบออกให้หมดนะครับ แต่ว่าก็มีขังเป็นย่อมเป็นย่อมอยู่ บ่ทันหมดคักปานใดนะครับ เพราะว่าวาง สองสามมื้อนี่ครับมัน บ่มีแดดนะครับ แดด บ่ออกนะครับ มันเป็นครึมๆหลายวันแล้วนะ หน้าเขา เหนียวนะครับก็คอหกสูงเหมือนกันสูงมิดหัวคือกันเลยสูงจนล่ม แต่ว่าก็งามกว่าปีที่แล้วนะครับ ปีกายนี่บ่งาม นะครับปีนี้งามอยู่นะครับ ก็เป็นน้ำดินพร้อมนะครับเป็นน้ำปุ๋ยพร้อมอยู่ที่เราใส่ปุ๋ย ข้าวงามไม่งามนะครับ เขาใส่ปุ๋ยเป็นระยะระยะนะครับ ใส่เป็นช่วง แต่ละช่วงให้ห่างกันประมาณสองอาทิตย์นะครับ อย่าง เว้นระยะห่างนะครับ อย่าเกินสองอาทิตย์นะครับ ใส่ ที่ที่ไปเรื่อยนะครับ จะได้เขางามเขาสูง แบบนี้นะครับ เขามันสูงครับท่วมหัว ห่วงข้าวก็จะใหญ่นะครับ ครับมันสูงมิดหัวนะครับ เพราะว่าข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะครับทุกข้าวข้าวสามเดือน นะครับมันมีลูกเขานะครับ ลูกเขามันก็จะสุกไปน้ำกันอุดมสมบูรณ์ไปน้ำกันนะครับถ้าต้นข้าวสมบูรณ์ หรือใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวครับ ให้มันถูกช่วงนะครับ อย่างร่วงเขาของผมนี่ครับ ลูกๆเขานี่ ก็มีสมบูรณ์เนี่ยบ่สมบูรณ์เนี่ยนะครับ นี่ครับมีจุดเดียวนี่ยังเขียวๆอยู่นะครับนี่ จุดนี้เป็นยังคือเขียวจุดนี้ผมใส่ปุ๋ยครั้งสุดท้ายหลาโมนะครับ นี่ครับปุ๋ยยังที่ผมใส่ผมใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ จุดนี้ ก็เลยเขียว แบบนี้ก็สุก ช้าจักหน่อยนะครับ นี่ครับผลงานของปุ๋ยยูเรียสีเขียวนี่นะ ผมใส่นี่ครับ